พวกดิฉันคณะสารพัน
เจือจำนานมาถึงการอำลา กลับสู่เคหา เมื่อเวลาอันสมควร ขอบพระคุณในไมตรีที่เชิญชวน ถึงสำนวนไม่สลาสลวยอภัยให้ด้วย ความศรัทธามาสัมพันธ์ ซาบซึ้งน้ำใจทุกกานาสารพัน สมัครสมานร่วมสืบสานประเพณี ตามมี12ของดีๆแต่โบราณ กราบขอบพระคุณบูรพคณาจารย์ ท่านได้สร้างสรรค์อำนวยการในงานนี้ ฟื้นฟูศักดิ์ศรี ประเพณีสารพัน ขอกราบลาท่านคณะกรรมการ พิจารณาญาณเปี่ยมด้วยคุณธรรมไม่มีเลื่อมล้ำเหนือพวกพ้องน้องพี่ อัญชลีพระอุโบสถเด่นตระการ กราบพระประธานที่ลำคาคู่เมืองพุทธสถานรุ่งเรืองให้ชั่วกาลนานไกล โอกาสมีคงได้พบกันใหม่ ผู้อยู่มีชัยท่านผู้ไปให้มีโชคสัพพภัยสัพพโรคอย่าเบียดเบียนกายา จงได้รับพรทั้งสี่จตุรา อายุวันนาทั้งสุขภาละและ สุขทางกายใจแท้ มีทั่วกันทุกท่านเถิด
สุขทางกายใจแท้
มีทั่วกันทุกท่านเถิด